นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน เวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขคันธามัทโทวิโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหัง ท้าวเวสสุวรรณ
นมัสการครับ
เจริญพร
กราบนมัสการครับพระอาจารย์วันนี้ก็จะมาขอความเมตตาเกี่ยวกับข้อมูลของประวัติความเป็นมาของวัดทองนพคุณ หรือว่าวัดในที่ชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรา ได้ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวสมปรารถนาที่ได้ก่อสร้างขึ้นพอเป็นลำดับพิธีให้หลวงพ่อเมตตาให้ข้อมูลด้วยครับ
วัดทองนพคุณนี่ตั้งอยู่ที่ ถนนสุวรรณวงศ์ ชุมชนปะหลานหมู่ที่2ตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2384 โดยมีพระศรีสุวรรณวงศาพร้อมด้วยประชาชนร่วมกันสร้างขึ้น เป็นที่พึ่งทางใจเมื่อก่อนชื่อว่า วัดสะทองมีที่ดินอยู่8ไร่2งาน35ตารางวา แล้วก็ มีอุโบสถนี่สร้างเมื่อพ.ศ. 2449 มีอายุได้114ปีวัดเนี้ยตั้งได้181ปี เป็นวัด ที่เก่าแก่ประจำเมืองพยัคฆภูมิพิสัย มีเจ้าวาดอยู่5รูป นะรูปแรกนี่พระ สมุสุดสิริปัญโยพ.ศ. 2384 ถึง 2440 รูปที่สองพระครูจันทศรีตรคุณจันดาจันทาโพ อดีตเจ้าคณะอำเภอรูปแรกเนี่ยพ.ศ. 2440 ถึง 2492 ในรูปที่สามเนี่ยเรารู้จักกันดีคือหลวงปู่พระครูพินิจพยัคฆภูมิ หลวงปู่เสือ หลวงปู่แดงอหิงสโกเนี่ยพ.ศ. 2492 ถึงพ.ศ. 2540 เป็นนาน
50 กว่าปี
แล้วรูปที่สี่พระครูสุตตธรรมานุยุตวิจิตรบรรจงวิริยธรรมโมพ.ศ. 2540 ถึง 2556 รูปที่ห้า อาตมาในพระมหาประกิตติตายาโน รองเจ้าคณะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนี่ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 จนถึงปัจจุบัน ตั้งมา 181 ปีมีเจ้าวาดอยู่ 5 รูป แสดงว่าแต่ละรูปเป็นนานมากเลย นะแล้วโบสถ์เนี่ยเก่าแก่114 ปี อันนี้ก็เ
114 ปีอุโบสถ
ป็นที่พึ่งทางใจ ก็เลยปรารภว่าเอ้าวัดทองเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่เอ๊ะไม่มี ท้าวเวสสุวรรณ ที่จะรักษาไม่มีสักองค์เลย
ครับ
นะก็เลยว่าอยากได้อยากปรารภว่าอยากได้เพราะว่าจะได้เป็นท้าวจตุโลกบาลเพราะเราเนี่ยพาพระสงฆ์สวดคาถาจตุโลกบาลตลอด
อ๋อครับครับ
เตสังสัจเจปุริมาติสังทัตตรัตโถทักขิเนรวิรุณโกปัจจิเมรวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง
อุเว
สวดตลอด
ครับ
ทีนี้ท่านคงจะถึงเวลาที่จะมาในช่วงนี้ก็เลย คุณปฏิยุทธ์แสนมูลเนี่ย
ครับ
กอฟเนี่ยก็เลยได้ดำเนินการเอาพูดหน่อยเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับกรณีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนื่องจากทางหลวงพ่อนะครับได้มาปรึกษาหารือกับหลวงพ่อว่า มีเจ้าภาพ อยากถวายเริ่มจากตัวผมก่อนกับผมก่อนเนี่ยคืออยากทำบุญวันเกิด <coughs> ขออภัยครับ
ครับ
ทำบุญวันเกิดซึ่ง วันเกิดตัวเองตรงกับวันที่4พฤษภาคม2565เป็นวันคล้ายวันเกิด
ครับ
ตัวเองเกิดมาปีนี้ก็ครบอายุ28ปี
ครับ
นะครับ ช่วงที่คุยกับหลวงปู่นี่ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณวันที่
ครับ
10ว่าผมอยากสร้างท้าวเวสสุวรรณถวาย เอาองค์ขนาดสัก3เมตร ได้ไหมครับ3เมตรเริ่มจากการคุยเป็นการส่วนตัว
ครับ
นะครับคุยเป็นการส่วนตัวก่อน หลังจากที่คุยกับหลวงปู่ได้ประมาณสัก 1-2 วัน หลวงปู่ว่าถ้าสร้าง อยากให้เป็น ครั้งประวัติศาสตร์ที่ให้ชาวพยัคฆ์จดจำ
ครับ ครับ
ก็เลยให้ร่วมกับทางหน่วยกู้ภัย
อืม
ว่า มีช่องทางไหนที่สามารถให้บอกบุญชาวอำเภอพยัคฆ์ได้ทำด้วยกัน ก็เลยเป็นที่มาว่า ได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา โดยอาศัยบารมีหลวงพ่อเจ้าว่า รายได้ทั้งหมดที่ให้เช่าวัตถุมงคล
ครับ
ท่านบริจาคให้หมดเลยนะครับบริจาค ให้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์
ครับ
วัตถุมงคลของวัดทองนพคุณก็จะเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกของท้าวเวสสุวรรณ ความพิเศษของวัตถุมงคลคือ1เป็นท้าวเวสสุวรรณด้านหน้า ตาม หนังสือนะครับด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณประทับราหูด้านหลังเป็นท้าวหิรัญพนาศูนย์ ซึ่งท้าวหิรัญพนาศูนย์เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำในหลวงรัชกาลที่6องค์ดั้งเดิมเนี่ยตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทปัจจุบันคนก็จะไปขอพรท่านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายตามที่เราได้เห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ก็เลยมีความบอกหลวงพ่อว่าถ้าอย่างนั้นผมจะสร้างองค์ใหญ่ขึ้น รายได้วัตถุมงคลที่ได้บูชาไปก็จะเอามา up size ปู่ขึ้นจาก3เมตรเป็น5เมตร
อืม
โดยเฉพาะ ลงพิมพ์นะครับเป็นการปั้นส
อืม
ดเลยให้ตามความเชื่อเทวดาจับมือช่างปั้นเลย แบบก็คืออยากได้แบบวัดพระแก้วจะเป๊ะไม่เป๊ะไม่รู้แต่ว่าให้ท่านจินตนาการเลยว่าวัดพระแก้วเป็นแบบไหนเปิดรูปให้ท่านดูแล้วก็พิมพ์ เป็นอันว่าตกลงว่าได้ส่วนสูงท่านประมาณ5เมตร นะครับองค์นี้ก็อยู่ประมาณแสน
อืม
ถ้ารวมฐานที่เราเห็นก็ประมาณ 130,000 บาทโดยประมาณ
ครับ
นะครับโดยประมาณ บวงสรวงขอสร้างท่านเริ่ม วันที่16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์ขอสร้าง ท้าวเวสสุวรรณ ตรงกับวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาวันสำคัญพระพุทธศาสนาพอดีบวงสรวงก่อนขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลและรูปปั้นนะครับ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดภาพในวันบวงสรวง ประมาณนี้นะครับพิธี ถ่ายไว้เป็นคร่าวๆ ขออนุญาตสร้างนะครับแล้วก็เริ่มมีคนมาขอพรในวันนั้น ไม่รู้ว่ามาบนอะไร
<chuckles>
มาบนรู้สึกว่าได้เหมือนกัน
16
ได้
แก้
ที่สำคัญคืออย่างนี้ครับ
เอามาแก้บนที่ฐาน
ฮะ
ตั้งแต่เป็นฐานนะครับอันนี้พูดความจริงให้
ตั้งแต่เป็นฐาน
ยังไม่มีรูปปั้นเลย
ฟัง
บ่
ยังไม่มีรูปปั้น
<chuckles> ยังไม่มีรูปเหมือนเลย
แมนขันบ้านเท่ากับว่าบ่มี
แก้บนละ
แก้บนแล้ว
รูปปั้นครับ
ขอก่อนเลย
ขอกับฐานเลย
แมนขอครับ ขอฐานเลยแล้วก็ขอจากไว้นิ้วเลยครับ
เออ ครับอืม
เนื่องจากที่ผมกล่าวว่าผมเกิดวันที่4เนาะ4พฤษภา บวงสรวงสร้าง16กุมภาพันธ์ขึ้น15ค่ำเดือน3วันมาฆบูชา ระหว่าง เตรียม ก็คือบอกช่างว่าช่างครับผมอยาก มาถวาย หรืออยากให้มีพิธีเนี่ยคือวันวิสาขบูชา
อืม
ก็คือถือฤกษ์ขึ้น15ค่ำ ซึ่งมันตรงกับ15พฤษภาคม
ครับ
วันไหนก็ได้ครับแต่ขอมาก่อน
อ่า
ผมว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยบอกหลวงพ่อหลวงพ่อผมขอมาก่อนนะผมว่าอย่างนี้
อ่า
ระหว่างนี้ มีนาเมษา2เดือนผมก็จะไป ทัวร์ ในพื้นที่ ต้องให้ข้อมูลว่าท้าวเวสสุวรรณปีนี้ท่านดังเนาะครับวัดจุฬามณีวัดเกตุมวัดสุทธารามผมก็ได้มีโอกาสไป กราบแล้วก็ไปไหว้ไปขอมวลสารครับ ในองค์รูปปั้นเนี่ย หลวงพ่อได้ นิมนต์หลวงพ่อไปบรรจุมวลสารผงธูป108อาทิ1วัดจุฬามณีนะครับ2วัดเกตุม3วัดแม่ยักษ์ใหญ่ นะครับ4วัดสุทธาราม5วัดบางชัน พื้นที่กทม6วัดสุทัศน์7วัดศรีประดิษฐ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์สมุทรปราการ8ศาลหลักเมืองของอุดรธานีหลวงพ่อได้ไปเอามานะครับ9วัดพระธาตุพนมแล้วก็มีผงพระพุทธคุณที่เป็นพระสมเด็จของโบสถ์วัดทองนะครับ108 ปีแล้ว114 ปี
114 ปี
114 ปีไปอัดในตัวองค์พระนะครับบรรจุในวันที่
ตรงศาลหลักเมืองนี่เสริมนิดหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน
ไม่
ไม่ได้บอกเขาว่าจะไปเอามวลสาร ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ดูแลศาลน่ะ เขาบอกว่าท่านจะสร้าง ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมเอ้าทำไมรู้อ่ะ ฉันเตรียมไว้แล้วเขาบอก เพราะฉันก็ถือปู่เวสเหมือนกันเขาเลยให้มวลสารปี40ปี40มามีพิเศษมีอะไรเขาเตรียมไว้หมดเลยเราว่าจะบูชาเป็นมวลสารเขาบอกเขาถวายหมดเลยเพราะเตรียมไว้ก่อนแล้วเห็นหน้าเราปั๊บเขาก็เตรียมไว้แล้ว
อัศจรรย์อัศจรรย์
เป็นเรื่องอัศจรรย์นะเป็นเรื่องแปลกแปลกดีเหมือนกัน
อัศจรรย์ สาธุ ครับ
อัศจรรย์
เนี่ยปู่เวสเนี่ยสุดยอดเหมือนกันนะ
อัศจรรย์
หลายสิ่งหลายอย่าง
ศาลหลักเมืองอุดร
อุดร
แม่นครับ
ที่รูปปั้นยังไงครับ
ถูกต้อง
ปู่เวสองค์ใหญ่นะ
ใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยนะนั่นแหละอยู่ศาลหลักเมืองเลย
ครับ
ใช่
ที่ในหลวงท่านเสด็จร.10ท่านก็เคยเสด็จ
ครับ
ไปทำพิธี
เคยดูอยู่แล้วก็มี
มังคลาภิเษก
พญานาคมีอะไรอยู่นั่นใช่
เทวาภิเษกใช่ใช่
ครับ
อันเดียวกัน
ตรงนั้น
ในนามตัวแทน
ว่า
ผู้จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณวัดนอกนะครับ
ครับ
ก็ขอ ขอบคุณ
ขอนมัสการขอบคุณ
ขอบคุณ นมัสการขอบคุณ
เออ
ท่านเจ้าวาดวัดใน
เออ
ที่
วัดทองนพคุณเนาะ
กรุณาครับ
ที่กรุณาให้ความรู้เมตตาให้ความรู้กับ พวกเรานะครับที่
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูล
ให้ความ
ให้ข้อมูลนะครับ
เมตตาให้ความกระจ่างเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอก
กราบนมัสการนะครับอาจารย์ครับ
ขอให้สำเร็จเด้อ